บวกหนึ่ง
บุรินบอกทุกคนหน่อยบุรินกำลังไปไหน
บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไร
ได้10บุรินบอกหน่อยว่าเรากำลังไปเที่ยวที่ไหน
โอ้ยเรา คือเราคือแถวเรื่องของคู่
จังหวัดอะไร
ก็โอวี่
จังหวัดมัมมี่ไม่มีหรอก
เรียกว่าโอนี่ไง
โอมันนี่อะไร
ตัวปุ้ย ตอนนี้ ตัวปุ้ยกำลังเดินทางไปราชบุรีไปกางเต็นท์กันครับแต่ตอนนี้ขอพักเอาแรงก่อน เดี๋ยวไม่มีแรงไปวิ่งเล่นที่สนามแล้วก็เล่นน้ำ
เอายากที่สุด ในโลกหรือเอาน้อยที่สุดในโลก
ตามป๊าป๊าบ้าง
ให้ป๊าป๊าขับรถไป
11 บวก 38 ได้เท่าไหร่
ทุกคนใกล้จะถึงแล้ว
ถึงบ้านแล้วนะถึงแคมป์แล้วนะเธอจะลงไหม ได้ไหมมาแล้ว ป๊าป๊าช่วยกันเก็บไม้เรา
โอเค
ป๊าป๊ามาแล้วไหม
ไปกองไว้ที่หนึ่ง
ตรงไหน
กองไว้ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้มด
เฮ้ย
ตรงนี้ กลางตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ร่มดี ตรงนี้คือแลนด์มาร์ค
เป็นไงบ้างคะ
จริงๆต้องมีแบบเก้าอี้ลงไปนั่งแบบนี้ได้ไหม
ได้
ต้องเป็นเก้าอี้ โดดโดดโดด
ไม่
เราไม่รู้จะไปจับ
ไหนของลินอยู่ไหน ชี้ให้ป๊าป๊าดูหน่อย
อันนี้ของอาม่า
อร่อยไหมลูก โอ้ยเอียงแล้วเอียงแล้ว จานเอียงแล้ว
นี่เหรอนี่ก็ชอบด้วยเดี๋ยว
ลินเรากำลังไปไหนต่อ
ป๊าป๊าเดี๋ยวเราซื้อรถแบบนี้มาไว้ที่บ้านกันไหม
รถกอล์ฟเนี่ยเหรอ
เอาสิ
เนี่ยไปขอซื้อต่อพี่เขา บอกพี่เขาขายถูกๆได้ไหมครับ
เอานั่งด้วย
ใคร
เขาบอกจะเอารถกอล์ฟ
ไหนรองเท้าลูกอ่ะ
เที่ยวไหนเรายัง อุ้ยนี่สระว่ายน้ำ
โอ๊ยนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ต้องไปเปิดจากห้อง
น้อง
มามาหนี มาหนีนี่แน่นี่แน่นี่แน่ Good morning เช้านี้ ตื่นกันแต่เช้าเพราะว่าเราจะไปทะเล
นั่น
ทางไปทะเลอยู่ทางนั้น Go Let's go Let's go เราจะไปเล่นอะไรกันครับ เราจะไปเล่นทรายกันใช่ไหม
เราดูลูกบอลอยู่ในสระว่ายน้ำจริงๆไหม
โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเอา และนี่คือทางไปบีช ว้าว ไปเลย ไปครับ วิ่งจ็อกกิ้งไปแล้ว Go กลัวไม่ได้เห็นทะเลครับ วิ่งมาเลย ระวังสะดุด โอ้โห ถอดเปล่า โอเค ถอด
มันจะได้
อุ้ยมันมีเปลือกหอย นี่นี่มานี่ โอ้ ลูก้า ก็ไม่กลัวเลยก็สนุกไหมครับก็ครับ
ว้าว
เอาบาบัวเอาบามาแล้วมาขึ้นมาแล้ว ว้ายไหนเฮียได้อะไรมาครับ เฮียได้อะไรมา โอ้โหน้ำสองหยด ลูก้าชอบเลย อ้าวไหนเต้นเต้น เต้นตรงเงาเร็วๆ ระวังรถระวังรถ ค่าตัวแพงครับ ค่าตัวขออนุญาตเฮียยัง
ขออนุญาตนะครับ
ได้
ขออนุญาตได้ไหมครับ
ขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับ
ได้ไหมครับไม่ได้ครับค่าตัวแพงไม่ได้
ไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาบอก
จ่ายด้วยอะไรครับ
ว่าขอความเวลาส่วนตัวใช่ไหมครับเฮียมาพักผ่อนใช่ไหม
จ่ายด้วยไมโลกล่องหนึ่งได้ไหมครับ
ใช่
เฮียมาพักผ่อนเขาบอกว่าขอความ private ครับห้ามถ่าย
โอเคป๊าป๊าเก็บครับ
เอ้ย เราจะไปกินไอศครีม ไป โอ้โห กระโดดตบเป็นแบดมินตันเลยครับอ่ะ ค่อยๆลูกวางลงแล้วตี โอ้โหโอ้ โจทย์คือตีลูกปิงปองยังไงให้เหมือนการตีแบดครับอ่ะครับอ้าวซับโอ้โอ้ โอ้โห ไอศกรีมไหมจ๊ะ ไอศกรีมจ้า <laughs> ไอศกรีมมาแล้วจ้า หนูเอาอะไรคะมีตังกี่บาทมีตังกี่บาท เออ คนขายไอศกรีมมาแล้วจ้า เออ ขายให้หมดนะวันนี้ขายไม่หมดไม่ต้องกลับ อ้าวโอ้โหไอศกรีมเต็มตู้เลย
ไหน
ดูสิเอารสอะไรดีอะ
เฮ้ย
มาเอารสอะไรดี เอารสอะไร
หมาออกไป
บุรินยิ้มก่อนดิ เอาฝั่งนู้นกล้องอยู่นู่นมายิ้มให้ใครอ่ะบุรินไม่เอาป๊อก บุรินยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มหล่อๆบุรินไม่เห็นจุ๊บจุ๊บมาหมาเลย
ก็ นี่ มันสุดยอดไปเลย